วันนี้เรามาส่งเคาน์เตอร์เตาให้กับลูกค้าที่อยู่รังสิตกันค่ะ ลูกค้าท่านนี้ก็รับเป็นรุ่นงาหินขัดไซส์พิเศษเตาแก๊สสองหัวสีเทาค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ไซส์พิเศษจะวางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์ 60 มีพื้นที่วางสิ่งของหรือเก็บใส่สิ่งของเยอะมากค่ะสำหรับรุ่นนี้ ใครที่กำลังลังเลว่าจะซื้อเคาน์เตอร์เตาไซส์ไหนดี ทางร้านขอแนะนำเป็นรุ่นไซส์พิเศษเลยค่ะ บอกเลยว่าจ่ายในราคานี้แต่คุ้มแน่นอน ส่วนสำหรับใครที่สนใจทางร้านยังมีให้เลือกมากกว่า 60 แบบ มีทั้งแบบเตาแก๊ส เตาถ่าน เตาฟืน และมีตั้งแต่ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ และไซส์พิเศษค่ะ มีซิงค์ล้างจานให้เลือกแบบหลุมเดียวและ 2 หลุม ทางร้านจะมีพร้อมชุดอุปกรณ์ ติดตั้งกับสายน้ำและใช้งานได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมารับสินค้าหน้าร้านเอง ทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง จัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ สินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอน ไม่อยากพลาดสินค้าดีๆ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ